Oh why, oh why, baby. เจ้าให้มันทั้งใจ ทั้งที่ก็หูว่าเจ้านั้นต้องมีน้ำตา เมื่อใดเจ้าเจ็บอยากให้เจ้านั้นหันกลับมา เพราะว่าเขานั้นเฮ็ดให้เจ้าต้องเสียใจ Oh baby มาหักกับอายคนนี้ จะบ่เฮ็ดให้เสียใจ จะหักษาไว้แบบนี้ และจะหักเจ้าเรื่อยไปขอสัญญา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนเก่า ฟังเอาไว้ ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งปลา ใส่ใจอ้ายนี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้ สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา และอายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนะ ถ้าเจ้านั้นหากัน อ้ายขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนที่ผ่านมา จะมีเพียงเจ้าคนเดียวตลอดเลย แค่อยากให้เจ้านั้นหันมาแนมกัน หันมาแนม
สวัสดีครับนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ซีนาเล่นะครับผมนะฮะเป็นร้านอาหารสไตล์ น่าจะเป็นแบบฝรั่งฝรั่งนะครับแต่จริงๆแล้วอาหารที่นี่เขาบอกว่ากระซิบมาว่า อร่อย ใครอยากกินแกะไหมนี่เลยนะฮะมาดู แกะนะครับผมนะฮะไม่ใช่แกะเป็นๆนะฮะแต่เป็นแกะปูนนะฮะ นี่แกะจริงอยู่นู่นเดี๋ยวตามมา วันนี้ก็ พามาเซเวนะครับปกติก็ มาจะแวะมากินอาหารที่นี่เป็นประจำนะฮะมา4 ครั้งแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะพามาดู นี่แกะ นี่ เด็ก น่าจะชอบเพราะว่าเด็กชอบเลี้ยงแกะ <laughs> โอ้เขาเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย ห้ามผ่านอีกไง <laughs>
เฮ้ยตรงข้างในเยอะอยู่
ถ้าเยอะไงแต่ว่าเอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันเปลี่ยนเหรออ๋อทางออกทางเข้า
Okay.
ไม่ใช่
ทางเข้าทางออก
เมื่อกี้เนี่ยปกติที่มาเนี่ย
มันก็ต้องเข้าทางนั้น
เข้าทางนู้น แต่เขามาเปลี่ยนมาเป็นทางนี้
เอาด้านหลัง
หลังจากเกิดโควิด
ให้เข้าออกทาง
เลยให้เข้าออกทางเดียวเลยเมื่อกี้
Okay.
มึนเลยสาวกันใหญ่เลย <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดู สวย
สวัสดีค่ะ
ห้องน้ำสวย เข้าไปแล้วห้องน้ำ work มาก เดี๋ยวเข้าไปห้องน้ำเดี๋ยวเข้าห้องน้ำมาตรงนี้เลย น้ำก็อารมณ์นะฮะเข้ามาเหมือนอุโมงค์เป็นแบบคลาสสิกเป็นอุโมงค์ แสงเทียนนะฮะเป็นสไตล์แต่ก็บางคน ไม่ชอบความมืดก็จะดู น่ากลัวนิดนึงแต่ว่าดูนี่อันนี้ ไม่ใช่เป็นที่นั่นนะแต่เป็นที่ล้างมือ เห็นไหมเขาจะเปิดน้ำเนี่ยล้างมืออย่างเงี้ย แต่ว่าก็ทำดีไซน์แปลกไงเก๋เห็นไหม
Okay.
อันนี้ แล้วก็ทำเป็นโซนตรงนี้ไป
อยากให้เจ้านั้นใจได้แต่มองใส่มองได้ทั้งปลา
ก็เป็นแบบคลาสสิกไป นะ
ใส่ใจอ้ายนี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควายและขี่รถไถนา และอ้ายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนะถ้าเจ้านั้นหา กัน อ้ายขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนที่ผ่านมา จะมีเพียงเจ้าคนเดียวตลอดเลยแค่อยากให้เจ้านั้นหันมาแนมกัน Oh I, oh I, baby เจ้าให้มันทั้งใจ ทั้งที่ก็รู้ว่าเจ้านั้นต้องมีน้ำตา เมื่อ